สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะสแลงแซ่บๆของวันนี้นะคะนั่นก็คือคำว่า Mupload that ish นะคะวลีสแลงนี้นะคะ หมายถึงการอัปโหลดนะคะ รูปถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นรูปถ่ายนะคะ หรืออะไรก็ตามเนี่ย ขึ้นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งง่ายๆก็คือนำคำว่า นำตัว M นะคะจากคำว่า mobile electronic device นะคะมารวมกับคำว่า upload นะคะก็เลยได้คำว่า mupload นะคะส่วนคำว่า that ish นะคะก็มาจากจริงๆมาจากคำว่า that นะคะซึ่ง หมายถึงสิ่งสิ่งนั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นคำหยาบนะคะวัยรุ่นฝรั่งนะคะเขาก็เลยเปลี่ยนนะคะจากคำว่า that เป็น that ish นะคะจะได้ไม่หยาบนะคะจะได้ใช้กันได้ตลอดเวลานะคะส่วนวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะสมมติว่าเรามีเพื่อนคนนึงนะคะชื่อเบลละกันอะแล้วนางก็ถ่ายเซลฟี่จากโทรศัพท์นะคะอย่างสวยเลยนะคะแล้วเราเห็นแล้วเราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเบลเซลฟี่สวยนะน่าจะอัปโหลดจากโทรศัพท์เนี่ยขึ้น Facebook ไปเลยแล้วก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะได้ว่า Hey Belle, that was such a great selfie. Mupload that ish to Facebook. แค่นี้นะคะก็จะแปลได้ว่าเบลเมื่อกี้เซลฟี่ สวยมากเลยนะ เนี่ยอัปโหลดจากมือถือขึ้น Facebook ไปเลยแค่นี้ละค่ะลองนำไปใช้กันดูนะคะหวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปแล้ววันหลังค่อยมาเรียนสแลงแซ่บๆกับหลิงหลิงใหม่นะคะสำหรับวันนี้หลิงหลิงขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายเซลฟี่บ้างแล้วกัน